สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ประจำปีการศึกษา 2565 ถึง 2566 เป็นวันที่ 2 วันนี้เวลา 17:04 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารกิติยาคาร มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ประจำปีการศึกษา 2565 ถึง 2566 เป็นวันที่ 2 ปีการศึกษาดังกล่าวมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี จากคณะนิติศาสตร์ คณะเภสัชศาสตร์ วิทยาลัยนานาชาติปรีดีพนมยงค์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชน คณะแพทยศาสตร์ รวมถึงคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการผังเมือง จำนวน 3,354 คน และมีผู้ที่สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท ปริญญาเอก และประกาศนียบัตรบัณฑิตจำนวน 1,188 คน มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ส่งเสริมการพัฒนาองค์ความรู้ที่มีคุณค่าต่อการพัฒนาสังคมและประเทศชาติ ผ่านการผลิตผลงานวิจัย นวัตกรรม งานสร้างสรรค์และผลงานวิชาการคุณภาพสูงในรูปแบบต่างๆ ซึ่งสอดรับกับวาระครบรอบ 90 ปีแห่งการสถาปนามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ในฐานะมหาวิทยาลัยเพื่อประชาชน มหาวิทยาลัยได้ร่วมมือกับกรุงเทพมหานคร จัดมหกรรมงานวิจัย 90 ปี นวัตกรรมธรรมศาสตร์เพื่อประชาชน โดยจัดแสดง 7 นวัตกรรมธรรมศาสตร์เพื่อสังคมสูงวัย ภายใต้ธีม ร่วมกันสร้างภูมิคุ้มกันพลัดตกหกล้ม พร้อมมอบนวัตกรรมธรรมศาสตร์ อุปกรณ์ออกกำลังกายและฟื้นฟูสำหรับการฝึกลุกยืนสำหรับผู้สูงอายุให้กับกรุงเทพมหานคร เพื่อนำไปให้บริการประชาชนต่อไป มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในฐานะมหาวิทยาลัยเพื่อประชาชน ให้ความสำคัญกับปัญหาพลัดตกหกล้ม และจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนนโยบายรัฐบาล ตลอดจนร่วมขับเคลื่อนเพื่อให้เกิดการแก้ไขปัญหานี้อย่างจริงจัง ซึ่งสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ที่ให้น้ำหนักกับการเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อสังคม และเป็นที่พึ่งพิงแก่ประชาชน ผ่านการบริการวิชาการและให้การบริการสังคม นอกจากนี้คณาจารย์และนักวิจัยของมหาวิทยาลัย ยังได้รับรางวัลนักวิจัยดีเด่นแห่งชาติ รางวัลผลงานวิจัย รางวัลวิทยานิพนธ์ และรางวัลผลงานประดิษฐ์คิดค้นรวม 30 รางวัล ในงานประกาศผลงานรางวัลการวิจัยแห่งชาติ ประจำปีงบประมาณ 2567 จากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ รวมถึงมีคณาจารย์และนักวิทยาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ติดอันดับ World's Top 2% Scientist ปี 2024 โดยมีฐานข้อมูลผลงานตีพิมพ์ และถูกอ้างอิงอันดับต้นของโลกรวมทั้งสิ้น 13 คน จัดโดยมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดสหรัฐอเมริกา
นายกรพงษ์รุ่งชวิตกูลนางสาวนัชชาวิสุทธิ์รุ่งพิบูลเกียรตินิยมอันดับ2นางสาวเลวีพิทักษ์มงคลนางสาวตะวันวันพิทักษ์ความดี
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดงานวันนักประดิษฐ์ประจำปี 2568 วันนี้เวลา 9:24 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคเขตบางนาทรงเปิดงานวันนักประดิษฐ์ประจำปี 2568 จัดโดยสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ภายใต้แนวคิด สิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมไทย ความท้าทายของประเทศ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงประดิษฐ์คิดค้นเครื่องกลเติมอากาศที่ผิวน้ำหมุนช้าแบบทุ่นลอย หรือกังหันน้ำชัยพัฒนา ทรงได้รับการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสิทธิบัตรการประดิษฐ์เมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2536 ในปี 2549 ทรงได้รับการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระราชสมัญญา พระบิดาแห่งการประดิษฐ์ไทย คณะรัฐมนตรีจึงได้กำหนดให้วันที่ 2 กุมภาพันธ์ของทุกปีเป็นวันนักประดิษฐ์และเป็นเวทีสำคัญในการเผยแพร่และส่งเสริมผลงานวิจัยสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมของไทยให้ได้รับการยอมรับในระดับชาติและนานาชาติ อีกทั้งเป็นโอกาสสำคัญในการเชื่อมโยงความร่วมมือระหว่างนักวิจัย นักประดิษฐ์ ภาคอุตสาหกรรม และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อผลักดันให้ผลงานวิจัยสามารถนำไปต่อยอดสู่การใช้ประโยชน์จริงในเชิงพาณิชย์และสังคม ตลอดจนสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนและบุคลากรด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในการพัฒนาความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรม เพื่ออนาคตของประเทศต่อไป โอกาสนี้พระราชทานเกียรติบัตรแก่ผู้ได้รับรางวัลการวิจัยแห่งชาติประจำปี 2568 ประกอบด้วยรางวัลนักวิจัยดีเด่นแห่งชาติ รางวัลผลงานวิจัย รางวัลผลงานประดิษฐ์คิดค้น และรางวัลวิทยานิพนธ์ จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการผลงานสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมที่ได้รับรางวัลจำนวน 12 ผลงานอาทิ ผลงานเรื่องนวัตกรรมหมุดจัดฟันขนาดเล็กความแข็งแรงสูง โดยเพิ่มประสิทธิภาพจากกระบวนการปรับผิวแบบการยิงอนุภาคละเอียด พร้อมทั้งทดสอบประสิทธิภาพเพื่อขึ้นทะเบียนอย.และการพัฒนาสู่เชิงพาณิชย์อย่างยั่งยืนของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี นวัตกรรมนี้ผ่านการออกแบบใหม่ให้มีรูปร่างการใช้งานที่เหมาะสมกับคนไทย และการทำงานของแพทย์มากยิ่งขึ้น ผลงานการศึกษาและรวบรวมการใช้พันไม้ประดับลายหม้อปูรณคตะ ในศิลปกรรมล้านนาของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ เป็นผลงานวิจัยเชิงคุณภาพ จากการศึกษาพบว่าในวัฒนธรรมของล้านนา มีการใช้พันไม้ตามธรรมชาติมาออกแบบจนเกิดเป็นลวดลายประดับในงานศิลปะ ในพื้นที่เรียกว่าลายหม้อดอก นำรูปแบบพันธุ์พฤกษามาออกแบบเป็นงานศิลป์ ทั้งงานจิตรกรรม ประติมากรรม ภาพพิมพ์ นอกจากนี้ยังแสดงให้เห็นถึงเอกลักษณ์ของลายในแต่ละพื้นที่ พัฒนาการและปรับใช้ในยุคสมัยต่างๆ เป็นประโยชน์และสร้างองค์ความรู้ใหม่ในศิลปกรรมล้านนา ผลงานเรื่องระบบการจัดการจราจรอวกาศ ของสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศองค์การมหาชน ปัจจุบันจำนวนวัตถุอวกาศที่โคจรรอบโลกมีมากกว่า 128 ล้านชิ้น ถึงแม้บางชิ้นจะมีขนาดเล็ก แต่สามารถสร้างความเสียหายต่อดาวเทียม หรือไม่สามารถปฏิบัติงานต่อได้ กลายเป็นขยะอวกาศ ส่งผลกระทบกับประเทศไทยด้านความเสี่ยงการชนของดาวเทียมไทยกับขยะอวกาศ ขยะอวกาศตกลงบนประเทศสร้างความเสียหายในชีวิตและทรัพย์สิน และค่าบริการแจ้งเตือนที่สูง การวิจัยนี้จะช่วยจัดการจราจรอวกาศ เพิ่มความปลอดภัยและความมั่นคงทางอวกาศ ลดการพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างประเทศ และเพิ่มขีดความสามารถในการพัฒนาเทคโนโลยีนวัตกรรมอวกาศของประเทศไทยอีกด้วย ส่วนรางวัลผลงานวิจัยและนวัตกรรมเรื่องสตรอเบอรี่พันธุ์พระราชทาน 89 ของมหาวิทยาลัยนเรศวร ปัจจุบันเกษตรกรภาคเหนือนิยมปลูกสตรอเบอรี่ สายพันธุ์ที่นิยมปลูกคือพันธุ์พระราชทาน 80 ต่อมามีการปรับปรุงพันธุ์จนได้สายพันธุ์ที่มีความแตกต่างโดดเด่นขึ้นมา ได้รับพระราชทานชื่อพันธุ์ว่า พันธุ์พระราชทาน 89 สายพันธุ์นี้มีขนาดผลปานกลางถึงใหญ่ ผิวผลมีสีแดงเข้มถึงแดงเลือดหมูขณะแก่เต็มที่ รสชาติหวาน มีกลิ่นหอม และมีปริมาณสารแอนโทไซยานินสูง มีประโยชน์ต่อสุขภาพในการป้องกันโรคมะเร็ง ช่วยลดปริมาณคอเลสเตอรอล ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจ สามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรได้มากขึ้น ขณะนี้ได้ดำเนินการส่งเสริมเกษตรในเขตภาคเหนือเช่น เชียงใหม่ พิษณุโลก และสถานีเกษตรหลวงหลายแห่ง เพื่อเพิ่มผลผลิตตามความต้องการของตลาด ผู้ที่สนใจสามารถเข้าร่วมงานได้จนถึงวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2568 จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ ดิฉันชุติมาพึ่งความสุขสวัสดีค่ะ